สวัสดีครับพบกับบ่าวทูนอีกคือเก่านะครับมื้อนี้บ่าวทูนสิพาไปกินข้าวอยู่นาครับอยู่ทงนะครับมื้อนี้ นะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าบ่าวทูนสิได้หยังกินข้าวมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ สวยๆนะครับ อยู่หน้าบ้านเฮานะครับ ไปพี่น้อง
มันแดดมันคนไปบ่ได้แล้ว
ขั่วหนูขั่วหนู เสียบกุ้งกำลังร่นหนู
แสงติ๊กยิ่งเอา
เสียบกุ้งกำลังร่นหนูเสียบกุ้ง
จะนายเฮ็ดอันนี้พอดีเหมือนกัน
ตัวหนูพี่น้องสองตัวมานี่
ฮะ
เฮ็ด YouTube นี่
กินเที่ยงติ
ไปเด้ คือจังเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้เด้
กินเที่ยง
ฮะ
เขาก็ลงล่าสัตว์ล่าหยัง
อิหยังกวางเหมือนคือพ่ออีหยังเขา
เนาะ
ตัวหนูพี่น้อง
บ้านเฮากินแต่หนูบ้านเฮา รถมือของผมไป
สงกรานต์หากินข้าวปลา
อืม ยังสงกรานต์น่ะสงกรานต์
เต็มเลยเห็นปะ
โอ้จักปลาไหลจัก มาหากินนครนายกหมองมันสิเสียบ
หนูแฮงหลาย
คือตัวทอแขนปลาไหล
เจ้าลามเอาเด้
ล้นขน
นี่ ขัวได้บัดเมนูขัวนะพ่อวันนี้
เมนูขัวเที่ยงบ่แม่นเที่ยงดอกขัววาย
สงกรานต์นี่
เมนูขัว จังรอเบิ่งบัดนี้
เขาก็สิโทรมาสั่งควันตะวัน
มันบ่พ่อ
มันตัวนกอะนกมันนี่ยามนี่มันเบิดสัตว์ป่า
มันอยู่เนาะ เนาะ นกกระมัน
สัตว์ป่านี่เสียบ
กระรอกกระแตหนูมันเบิดเนาะ
เออแม่น สัตว์ป่ายามนี่เสียบฝนตกมา
บัดนี้
บ่แม่นดอกวันนี่ นี่ พยาธิอิหยังอะมันกิน กระป๋อมกระเปียมนายวัน
ชาร์จความดื้อโทรศัพท์เลย
โทรศัพท์
บอกน้ำในแม่โฆษณาเนาะเมนูของปลา
เมนูหยังพอนี่
ขัวนกขัวหนู
ขัว หนูขัวหนูนะครับวันนี้
มื้อนี้บ่ได้ผ่าน มันแดนบ่หันขาบ่ดีค่ายบ่ถึงก็บ่ไปนี่คือเขาแม่นเนาะ
<laughs>
ปืนก็ปูนปืน
อ้าวเดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนมันเรียกนะครับบัดนี้
ตอนนี้กินกล้วยไปที่โอป่ะ
บ่ครับ บ่กิน
จวด
ยังอ่ะ น่ะ
เป็นไงเป็นไง คนนี้
เจอน้ำผึ้ง
น้องคนนี้คนนี้ สวมเรียบร้อย
โอ้
สวมหน่อยจังหน่อยโอ้ใส่คุณโอเคโอเคคุณ ว้าสวมเรียบร้อยไป
เจ้าก็ผสมลงมาให้
บัว
ต้มมันยังอ่ะ
คั่วเรียบร้อย แต่ว่าท่านปรุงเครื่อง มันมาหุ่นละ
กินอยากปานนี้กินเนาะโอ้ <laughs> นี่ครับบัง ทำการ
โอ้คือว่าอะไรแต่เขา
เฮ็ดอาหารในบัดนี้
เนี่ยเนาะ
<laughs>
ยูทูบเบอร์ไหมฮะ
เสียบกุ้งเนี่ย
บ่มีที่เตาแก๊สตรงนี้แต่อันปืนนี่อยู่น่ะ
ให้หน้าให้เกาให้หน้าให้เกา เสียบกุ้ง
บอก ไม้รับก็ได้
เห็นปะ เดี๋ยวเขาจะเห็นได้ของมันแล้ว นี่
ไปบ่ฮอดบ้านครับ เฮ้ย
ใส่น้ำฮะ
มา
ใส่น้ำบ่
จะพาปรุงเครื่องก่อน
บอกเอา
จะพาใส่หยอดจังหน่อย
ใส่ได้บ่
บ่คุณว่าไปตั้งก่อน ว่าได้สิใส่ดอกเครื่องปรุงกับน้ำเห็นไหมเจ้าเฮ็ดคือเขาเป็นว่าเขาเฮ็ดถึงก้อนที่ครัว
เจ็บยังไงเจ็บยังไง เจ็บ
ที่หัวที่ ปัญญาปรุง
ดึกเตรียมเครื่องปรุงมันดึกดึง
เลยวะ
ปัญญามันเฮ็ดต้องดีนะบางอย่างเขา
โอ้ไอ้อยู่อันตัวไอ้อยู่อันอยู่อันใส่พุ่มตัว แสบบ่แสบที่ขวดหัวที่ปวดเบิ่งแต่หลักฐาน เต็มเสาเถียงเลย
วันนี้ เราจ้างคนกินอีกตัววัดบอกเอาบอกไปแต่เป็นกินเก่งกว่า
คือบ่เสียบกุ้งคือบ่
ใช่เลยเรื่องเครื่องปรุง
โอ้ไอเทว่าผ่านแล้วไอแล้ว แม่นบ่
สมัครม่วง
<laughs>
ทิมลงเลยไหมเครื่องปรุงเฮ็ดมือง้อเดี๋ยวก็ใส่อุ่น โอ้ยเป็นตะบดี
เกลือใส่บ่ใส่ได้บ่เกลือ
ใส่รถ
กินไปได้บ่
หัวจุ่มถือว่าล่ะถึงมอว่าล่ะ
ใส่ผู้ดึกมาแต่
เด็กว่าได้คุณบ่
กี่บ่
<laughs>
มือง้อปะนะ มือง้อไหม
มันสิบ่ได้กิน
มันจะบ่ได้กินเนาะ คือว่า
เบิ่งแต่รสชาติท่านเคยกิน คือหนูอ่ะสุก
คือหนูบ่ก็คืออยู่
กันหนูแล้วนี่คือหนูบ่ติ
คือหนูคือหนูน่ะ
กระดูกมันแข็งอะไร
แซ่บ มัน
ผมลำมันวะ
คมมัน
เอาแต่เบิ่งมันสิแล้วมันสิจะกินบ่บัด
โอ้หาแต่เมียอยู่หั่นบ่
ต้องรายงานก่อน
ไปนั่งเข้ากันไว้เบิ่งวะ
บรรยากาศเนาะ
เอานี่ปอดก็เอาเจ้าว่าบอล ปวดเขียวของบอล
เอาแม่จัดถ้าเกินเอาหมม่วงความฝัน
มันไม่ต้องมา ไปดิ
บ้านยงม่วงมันมากินเลย ก็มันตามมัน กระรอกเนาะคันนกมัน
ลูกมันเนี่ยพ่อน้อง
โอ้ยนก เดี๋ยวนั่งจ้อง กินอะไรมา นั่งเลย
โดนแท่งเด้อห่อน
นั่ง ว่าสินั่งตักเจ้าดอก
นั่งเลยอยู่อย่าตาหม้อขาบ่เลย
นี่เสีย ของเที่ยเพิ่นไปบ่ได้
เอาหุ่นเลย
เออ
พี่ครับนั่งไปด้วย
ก็บืนไปคือเนาะ
ไม่ได้ยิงหนูถือบนอยู่เนี่ย มันก็ปืนโตนะก่อนเนาะ
โอ้ยิงซ้ำนี่เนาะ
คนก็อยู่คน
โน ปืนแม่นมันมา
มีคนอยู่ไหม
แม่น
ปืนแม่นอีหลี
น้องเคยถือเขาเคยดิ แต่ว่าถือฟ้าจะบอกเออโอเค
นี่นกเขาซ้ำนี่ นกเขาลงกินหญ้ากินน้ำซ้ำนี่
เนาะ
เออ
เป๊ะเป๊ะเลย
จอบน้ำน้องวัน
ต้องซ้ำซื้อยังก่อน
มันสิลงกิน
จะปืนลูกยังบอกไก่บอกไก่
ลูก ลูกยังก่อนลูกกันลูกเกี่ยวไว้ไม่หลายอันวะ
เออส้นเกี่ยว
อยากซื้อมาแล้วมันเพิ่นไว้ใส่ได้ทุกคนเลย ไม่ถูกหน่อยถูกหน่อยพอดีจักมินบ่ต้องไปวัดแม่นต้องการ เอาอันนั้นวัดเอา ไปจำไว้14หรือ13นี่
ลูกแก้วบ่ นั่งสงกรานต์เกิด ก็ได้กินอยู่ป่าเนี่ยมันแล้วว่า
นี่สาวบ่
คนปล่อยป่า
อาจจะพูดตึกแฮเป็นบ่ครับ วางตึกแฮบ่ <laughs> เมื่อนั้นพอแข่งเนาะเดี๋ยวแฮกูเพิ่งบ่ได้นะ
ปลาน่ะ
มีฟันหัวเอาเลยก็เลยเอาไว้จับเคียง
ถ้าไม่ไฟน่ะ
อยู่ซ่าเนี่ย
น้ำเลิกบอกให้ไหน
บ่ มันตัวใหญ่
มันออกจากแง่บาดก็เอาหัวไปชุกอยู่ข้างฟังเลย
หัวซ้ำ
ร่วงเฮ็ดคนหู
เพราะกันสองคนเอาแหงุ่มไป มันผีบ่เดียวพุ่น สอดออก
เป็นยังไง
ลูกแข็งว่ะ
แข็ง
บ่ดอกลูกมันแข็งเขาบ่ขึ้นนกนกเขานี่ปล่อย ขี่รถหายิงนกเขานี่บ่กับนกหน่อยบ่ใส่กัน
เจ้า เขาพาเด็กนั่งคืออย่างนี้คือขี่นกจำสายไป
นกเขานี่มันสายไฟปืนแม่นคือวันนี่บ่
เป็นก่อน
ในการในวันก็ต้องว่าเมื่อไรมันห่อนใส่หมวกกันน็อกก็จะขี่น้ำสายไฟ ตบโอตบโอนกเขาสามตัวนี่บ่ เก็บยอดเฟี้ยงมาพร้อมกินน้ำเย็นพร้อมทั้งรถ <laughs> เกี่ยวกูมาหอดเตียง <laughs> ห่อนแห้ง นกเขามันแซ่บกับนกขุม อ้อม
แต่ว่านกขุม มีบ่สักทางไหน
เบิดอ่ะบ่มีเว้ย
พอผมไปต่ออยู่
บ่เห็นเนาะ
ของจ่า
พี่กายไปก่อนพอต่อโอ้ นกขุมต่อนี่มาเลยจักกี่ คือมื้อหาสิเป็นยาก็บ่มี
แฮงมาเป็นกับทัดสงวนบ่
โอ้
บัดนี้แฮงคักเนาะ
ย
ยังบ่ได้กินทำเนาะ
สิไปหาใส่ลูกสาวจะกินกระป๋อม
มันนำจาก
เอ้าคือบ่ผู้จัดการคือบ่
พวกกลางมันอยู่สีเขียว
ผมเลย
ซื้อน้ำมันน้ำหมกตัวพ่นหน่อยหนึงเนาะ มันจะทำขี้เกียจ อยากแห้งเลยวัน กูก้อยโอ้ยคักว่ะ
นี่กว้างกลับมาเลยครับ
วันอังคาร
เมี่ยมหาเมี่ยมเนี่ย
ตั้งเม่ม
ตั้งดึก
ว่าเดี๋ยว เฮ้ย
หาไปเด้อหาไปเด้อคันมีเด้อ
คือจำมาจำเนี่ยผู้การมันจะกลับบ้านกลับเทพูน
ตั้งเม่ม
นี่
ไม่บอก
เปียเออกับเปีย
อู้
ไม่บอกโต๊ะ
ปอนปอนอู้ อืม <laughs> โอ้
อันนี้นี่คมๆข้างในครับ
อ้าว
นี่เรื่องของเขา ตามนี่บ่
อืม
เตะบ่ขาว
เขาเรียกว่าไม่เชื่อ
ความหวาน ระดับล้าน
ใสปิ้งเลยสะอาดครับ
เนาะ อืม
แม่งอ้อยหัวจบ
เนี่ย
มาวะดีไว้ วันกินเขาเรียก
บ่คำนี่หรอจ้ะบ่เด็ดเลย
โอ้ยทุ่ม2 ทุ่มนี่ละตัง
ไป